สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งไฮ่นาครับ ไฮ่นามื้อนี้ นาแห้ง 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 สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาแข่งแดดครับ <laughs> แข่งแดดเฮ็ดนาแห้งครับ ผู้ปั่นก็ปั่น ผู้พ่นก็พ่นครับ โอ้น ผู้พ่น ผู้พ่น ตัวเอพ่น อันนี้นาลุงบุญเนาะ ผมนาเจ้าของเด้ มาเฮ็ดซอยเพิ่นครับ เอาแฮงกันมาเถาะ เอารถมา อันนี้ปั่นก่อนครับ ปั่นลายขวางเนาะ ปั่นลายขวางก่อน แล้วก็มีการยู้ไปพร้อม ยู้ปรับให้มันเรียบครับ ยู้ได้เพราะว่าได้ปั่นเข้าครับ ปั่นแล้วก็ยู้ปรับพื้นที่ หม่องใดมันหลุบมันโนนก็ยู้ใส่ครับ ผ่านหน้านี่ขาดบ่ได้ แต่ว่าก็ฮ้อนก็ฮ้อนครับ โคตรฮ้อนเลยล่ะ ลักษณะการเฮ็ดนาของบ้านเฮา การปั่นอาจจะบ่คือกันครับ แต่ว่าแถวนี้ นาไฮ่หนึ่งสิปั่นสองเทื่อครับ ปั่นสองเทื่อค่อยจบเนาะ เทื่อแรกคือปั่นลายขวาง ถ้าไฮ่นามันยาวๆ จังซี่ก็ปั่นลายขวางหนึ่งรอบ ดันพร้อม ยู้พร้อม แต่งแกพร้อม ให้มันเรียบ บัดนี้ก็พ่นเข้าครับ ปั่นลายขวางเรียบร้อยแล้วพ่นเข้าแล้ว พ่นเข้า พ่นเข้าแล้วก็จั่งค่อยมาปั่นกลบเนาะ ก็ยังนี่ทั้งหมดนา 9 ไร่นี่บ่ทันได้กลบเสีย มีแต่ปั่นไว้แล้วลายขวางแล้วก็พ่นเข้าไว้ บัดนี้เฮาก็จั่งสิมากลบทีหลัง บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ โอ้ย บ่พื้นไงนี่ สุดยอด พู้นน่ะ เพราะว่าฝนบ่ตกมานี่ โอ้ 15 มื้อหรือเดือนหนึ่งจื่อบ่ได้แล้วครับ ตกมาว่าหั่นก็แฮงเติบ แต่ว่ามันทิ้งช่วงไปนาน ไปทิ้งช่วงไปโดน มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นไงง่องจังซี่แหละ แต่ก็แตกดีอยู่ครับ ความร้อนตอนนี้ 42 องศาครับพี่น้องครับ <laughs> เราก็ยังไม่หยุด เพราะว่าเฮาก็เปลี่ยนกันไป รถฮ้อนเฮาก็พัก คนขับเฮาก็สองคนครับ เปลี่ยนกันขับครับ มื้อนี้ขับกับอีพ่อเกมสองคนครับ เจ้าของขับแน่ เพิ่นขับแน่ เปลี่ยนกัน ก็ซั่นก็สู้บ่ได้ครับ แดดมันฮ้อนหลาย อันนี้มื้อนี้มาให้เบิ่งบรรยากาศไงง่องครับ สุดยอด แต่ว่ากลางวันดีช่วงหนึ่งมันลมครับ แต่ว่าคันแม่นกลางคืนนี่ ลม คันมันลมแน่บ่ลมแน่ คันบ่ลมนี่ก็เฮ็ดบ่ได้ครับ เพราะว่าขี้ฝุ่น ฝุ่นขาวๆ มันไล่ มันไล่นำก้นเจ้าของ เลยได้พักครับ คุณทีมงานก็เข้าฮ่มครับ มื้อนี้ก็มาถ่ายเบิ่งพอปานนี้แหละครับผม สวัสดีครับ